ไปทุกคนมาเก็บเชอรี่กัน เก็บเชอรี่กันดูดิ เยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ลุงมาเชอรี่ฟาร์มนะ มาเก็บเชอรี่กัน ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ครับดูสิ ไป FC มาชมกัน จะเลย หวานหวานๆนะทุกคน หวานหวานเยอะแยะหมดเลย ดูดิ เป็นฟาร์มเลย โอ้โหติใบไม่มีทุกคนสิ นี่ดิ ขับรถมาครับ ขับรถมากันประมาณชั่วโมงกว่า จากบ้านนะ เออตอนนี้มันหน้าเชอรี่แล้ว โอ้ยเว้ยเว้ยหล่นลงก็มี กินกัน หวานดี นี่ เป็นป่าเลย เป็นไร่เลย นี่ดิ ลุงปล่อยให้เพื่อนเก็บคนเดียวนะ หาถ่ายรูปดีกว่าเนอะอยู่เลย โอ้ยพันนี้ดิ หนักนะหนักลูกเชอรี่ ไม่ใช่อะไร เยอะแยะหมดเลย กินไม่บาดไม่ไหว เอา เขาขายกิโลละ5 ดอลครับ ประมาณ100กว่าบาท ฟันไอ้นี่เพื่อนมาเก็บ
Doesn't matter. You randomly pick them. There's so many.
โอ้
Look.
ไอ้นี่ ไม่ได้เลย
How about you doing some picking?
ถ่ายรูป I taking picture <laughs> นี่ดิ เพื่อนได้เลย กินครับ เก็บกินอย่างเดียว เยอะมากเกินไปเยอะจริงๆ ไม่มีใครเก็บกินแล้วเนี่ย เออ ทุกคน ตอนนี้กัดเลย ลูกนี้ กินมากก็ไม่ไหว ผม เพื่อนมันเจ็บดิ Pick only big one.
Oh, don't tell me you're picking any big ones. You just
ลูกใหญ่ๆ
select.
See how you pick. Get a dark, dark red one. One tree should be enough เนี่ย เอาต้นเดียวนี้ เหลือแฝกเลยเหลือแหลกเลยต้นเดียวคุณพ่อทุกคน โอ้ต้นเดียว นี่เป็นพุ่มเป็นพวงแบบเหมือนองุ่นเลยล่ะ เนี่ยดูไร grape นะ มันเยอะมากเลยนะ โอ้ยเหมือนองุ่นเลยนะ พุ่มเป็นพวง ไปเดินหาถ่ายให้ FC ชมกันดีกว่าให้เพื่อนเจ็บอยู่คนเดียวนั่นแหละ ดิ เยอะมันนกมันไม่มากิน ที่บ้านลุงนะมีต้นเดียวนะนกที่ลงมาเนี่ย กินไม่หวาดไม่ อุตส่าห์เอาตะข่ายคุมไว้อย่างดีนะได้มาสองลูก เออ ที่นี่นะนกเขาไม่ค่อยมากินกันนะ โอ้ เลย หนักไม่ใช่หนักเลยนะหนักลูกเชอรี่ หรือไม่เขาเอาตะข่ายออกไปแล้วนะ ไม่เห็นลูกแล้วต้องดู ดีๆถึงเห็นลูก อย่างเงี้ย ถึงจะเห็น โอ้เยอะแยะเลยทุกคน มากินเผื่อ FC ด้วย กินเผื่อ FC โอ้เดี๋ยวสิได้อย่างเงี้ย กินเยอะมากก็ไม่ไหวเราต้องล้างก่อนนะกลัวเขาฉีดยา กินพอดีพองามถ้าไม่ ต้องกินเยอะ หวานหวาน หวานมากเลย เยอะอย่างเงี้ย ตอนนี้หักลงพื้นเลยนะหนัก หักลงพื้นเลย ไปลุงขออนุญาตจบนะทุกคนก็คง ให้ทุกคนเจอกัน กินกัน ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนนะ ถ่ายทำให้ FC ชมก่อนเท่านี้ก่อนเนาะ ไป สวัสดีครับผม